สายันสวัสดิ์ครับทุกคนในช่วงหลายๆวันมานี้นะก็ท้องฟ้าเนี่ยฝนตกหนักนะและบ้านหลายๆคนก็อาจจะเป็นกันแน่นอนครับช่วงฝนตกนี้ผมก็ได้ไปเตรียมไอ้โง่ดักเอาไว้เรียบร้อยแล้ว และพอผมไปดูไอ้โง่อื่นเนี่ยมันเยอะมากครับปลาแต่พอมาดูผมเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยผมเลยคิดว่ามันขาดหรือมันรั่วมันพังสักจุดหนึ่งเราก็เลยจะไปเอาขึ้นแล้วก็มาซ่อมกัน นี่คือที่คิดนะ ไปกัน คือมันไม่มีเลยนะฝนตกหนักเนี่ยปกติปลาจะเต็มแล้วไอ้ดุกต้องตัวเท่าแขนแหละแต่ไม่เห็นเลยไม่เห็นขึ้นมาเลย มีคนแถวบ้านนาโมผมครับว่าเขายกไอ้โง่ขึ้นมาเนี่ยได้ปลาดุกมา100 กว่าโลตายหมดแม่เสียดายอะไรของเขาไม่รู้ครับ แต่ของผมนี่ไม่มีเลยครับเงียบกริบเลยโอ้ดูไม่มีเลย
ของเรามันรั่ว
มันน่าจะรั่วใช่ เหมือนเป็นรูสักจุดหนึ่งปลามันเลยออกแล้วหายหมด เอา เดี๋ยวเราขึ้นเนาะ
เดี๋ยวเอาขึ้นไม่ได้ เดินมาไกลไม่ได้เอาแปรงมาเนี่ย
ฮะ
ลืมเอาแปรงมา
เอาแปรงมาขัดเหรอ
เลยจากคลองนะ
โอ้ตะไคร่เต็มเลยไม่ต้องปรุงต้องแปรงแล้วครับไกลครับขี้เกียจเดินกลับเอาอย่างนี้แหละ
ทำอะไร
ตะไคร่ก็ตะไคร่ไปอย่างนี้ก่อนแล้วกัน
ใครลงอ่ะ
เอ้าไม่ใช่ตาไม่ก่อน ชุดกางเกงขนาดนี้ก็ต้องลงแล้วป่ะพ่อ
ใช่
เป็นไง มันลึกนะ ดูดิ ที่เต็มเลยโดดเลยเอาโดด มีกลิ่นด้วยทุกคน
น้ำเนอะ
เหม็น
น้ำเหม็น
เหม็นมาก เอาลงมาเลย
ลงสิ
ไปลงมาได้แล้ว เดี๋ยวเราจะกู้ไอ้โง่ขึ้นมาแล้วก็มาซ่อมข้างบนกันเนาะ มันมีรูรั่วไงตามเลยก็
ที่ใช้หมู
ถือไว้อ้าว
อ๋อมัน
ตาไม่มี พอได้เลยอุ้ย
เอ้า
อุ้ยอะไรอ่ะ
มีคำว่าไม่มี
ปลาดุก
ไม่คิดปลาดุกเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
ดุก ดุก ดุก
อันนี้เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู เฮ้ยไม่ใช่
เออ ว่าปลาดุก
ไม่ซักเกอร์เฮ้ยปลาดุก
เห็นไหมไม่เชื่อหนู
ไม่ค่อยประทับใจมันน้อยมากมันหลุดเมื่อวานน่ะเยอะ
เนี่ยมีรูเนี่ยหอยหลุดเลยเนี่ย
มันก็ตัวใหญ่ทุกวันนะ
ไม่ตัวอื่นมันจะ
เอารถเด็กๆ
มันเข้าไปด้านในแล้ว
นี่ครับ
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ มีอีกตัวนะมีสองตัวนะเดี๋ยวให้ดู
ซักเกอร์อย่างเดียวเหรอ
มีปลาดุกแล้วปลานิลอีกนิดนึงอย่างละตัว
อ๋อ
ไม่ได้เยอะมาก ปลา
ไอ้ลูกนะลูก
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
ซักเกอร์สองตัว
อือหือ ได้ซักเกอร์สองตัว
เนี่ย ตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
นี่รูเบลเลอร์เลยเนี่ย
ก็
กล้อง
แผนร่วงเนี่ย รูเบลเลอร์
รั่วสรุปนั่นแหละผมว่าไม่ได้ปลาเลยฮะ
มีตาเบ็ดด้วย เฮ้ยมีหน้าด้วยสายต่อด้วยสายช็อตด้วย
นะ
ไหนชมดิ ของใครบอกประกาศตามหาที่ใครตีมาเกี่ยวเนี่ย
เจอเหยื่อปลอมใครครับ <laughs> มีเหยื่อปลอมมาติดที่ไอ้โง่ด้วยทุกคน ยัง สภาพดีอยู่เลยอ่ะดูดิ แค่มีตะไคร่นิดหน่อย
เหรอ
นี่แล้วก็ปลาดุก นี่ครับ ที่ได้ทั้งหมดครับผมในไอ้โง่
โอ้ โอ้วันนี้
เป็นไง
นี่ วันก่อนมีเกือบ20ตัวเหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้
รั่ว
เออ
รั่วใช่
นี่ก็ไซส์งามนะเนี่ยไซส์ขนาดเนี้ยที่หลุดเนี่ย
มีอีกเยอะนะแต่หายหมดหลุดหมด
ว่าตัวนี้หรือเปล่าที่หลุด
ไซส์สวยนะเนี่ย
ช่วงหน้าฝนปลาไซส์อย่างนี้จะเข้าเยอะนะ
จะได้ไหมเนี่ย
เสียดายรูรั่ว
ลายปลาไม่เหมือนกันดูลายตัวนี้นะ
คนละสายพันธุ์เหรอ
แล้วก็ดูตัวนี้ดิ
เป็นแบบเส้นตรงเป็นคลื่น
เออเฮ้ย
อันนี้จะแบบเรียบๆหน่อย
น่าจะคนละสายพันธุ์
อันนี้จะแบบ
จริงจริง
อาร์ตหน่อยจะแบบเละๆหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเราจะลงไว้ก่อนนะแล้วค่อยมาดูกัน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราลองเอาน้องซักเกอร์ไปใส่ตู้เราดีกว่าสวยๆดูดิ
ใช่ลองดู
ว่าน้องซักเกอร์ในคลองเนี่ยพอลงตู้แล้วสวยหรือเปล่านะ ไป
เราเคยเห็นอยู่เนาะ ไปฮะเดี๋ยวไปล้างตัวเอาขี้โคลนออกก่อนไม่ใช่ปลานะครับผมกับพ่อเนี่ยแหละฮะไป
ปวดปวดแผล เนี่ยรูรั่ว
โอ้ถึงว่าไม่มีปลาเลยเนาะติดต่อมาใครก็ได้ติดต่อมานะฮะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่าง
ฮะ ไอ้ลงตู้เลยว่ะ
เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้กัน
อะ
เปิดให้หน่อย
<laughs> ใครจะเปิดดี
เปิดตรงไหนลูก
เปิดข้างบนครับย่านะยืมแรงย่าหน่อย
เนี่ย
ครับขอบคุณครับ
เอ้ยโอ้ย
แรงดีแรงดี
นี่เลยทุกคน
อ้าว
กลายเป็นปลาตู้ไปแล้วนะเมื่อกี้เป็นปลาคลองอยู่เลย <laughs> โอ้ยดีมากเลยอากาศดีมากเลยในนี้
อือฮึเป็นไง ดูปากดูปาก <laughs> ตัวนึงอยู่นู่นเกาะอยู่นี่ติดหนึบเลย
ไอช่อนหุ่นดีเราอยู่ข้างในแล้วนะ
ฮะ
<laughs> แล้วตัวนี้ทำอะไรอ่ะ
ก็เกาะอยู่
อ๋อเกาะเลยมาถึงก็เกาะเลย
<laughs> อยู่ มาถึงเกาะเลยจองที่เลย
ยอดนะเนี่ยเรามาลงตู้ดูนะทุกคน
อันนั้นตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
นี่ปลากระดี่ที่เราจับได้อยู่นะทุกคน
อือฮึ
เอาไว้ตู้สวยนี่ปลาคลองนะเนี่ยปลาธรรมชาติ หมดแล้วปลาอันนั้นเลยนะ
ปลาเนื้ออ่อน
นี่ปลาเนื้ออ่อนยังอยู่นะนี่เนื้ออ่อน
อยู่นู่นแล้วปลานู่น ปลา
อุ้ย
ช่อนผอมเพรียว
ปลาช่อนหอมเพียวของเรา
ปลาช่อนหุ่นนางแบบของเรา
นี่
ยังอยู่
อยู่ข้างหลัง
ลึกข้างหลังนู่น เอาละครับวันนี้นะครับผม ก็แค่จะพาทุกคนมากู้ไอ้โง่นั่นแหละแต่โง่มันพังซะก่อนนะก็เลยมาซ่อมเลยแล้วก็นี่ครับพามาดู ปลาจากคลองธรรมชาติครับก็สวยงามฮะเห็นไหมพอมาลงตู้ก็สวยนะเนี่ย
มาลงตู้นะ ก็เป็นปลาตู้นั่นเอง
ใช่ก็เป็นปลาตู้ก็ได้เหมือนกันนะอย่างนี้อือฮึก็ยังมีปลาธรรมชาติสวยๆงามๆแบบนี้ให้เห็นอยู่นะทุกคนเนาะ
<laughs>
เอาเป็นว่าเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าดีกว่าครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย วิกระสงทุกคน
นี่กระสง
โอ้เนียนมากเมื่อกี้มองไม่เห็น
กระสงปลาช่อน
เป็นไง
เห็นกระสงไหมนี่กระสง
นี่
ดูเขาแอบดิดูนอน
ทุกคนก็อยู่ด้วยกันดีนะไม่มีใครไล่ใคร
ไม่มีใครทะเลาะกัน <laughs> ลูกปลาช่อน
อ่ะฮะในอาหารก็ให้ไว้
ที่เราได้มาวันนั้นนะผม
อุ้ยทรงดีนะสวยนะปลาช่อน
ดูกระสงดิ
นี่กระสงสวยไหมทุกคน
สวย เลี้ยง
อันนี้นี่ปลาคงทั้งนั้นนะบอกเลย
ปลาคลองหมดเลยใช่
ทั้งหมดเลยเนี่ยอันเนี้ย อย่างกับปลามาซื้อมา สวยไหม